สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ็คแฟนฉันยอมพูดแล้วปมดราม่าใบเฟิร์นตัดขาดนิกกี้หลังประกาศจีบก้อยอรัชพรจากกรณีเรื่องราวที่กำลังเป็นที่จับตามองหลังจากที่นิกกี้ณฉัตรได้เปิดใจผ่านรายการผู้หญิงอยากเล่าว่าตอนนี้ตัวเองเลิกรากับแฟนเก่าแล้วซึ่งตอนนี้เราทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแต่สิ่งที่น่าตกใจนั้นก็คือเฟิร์น พัสกรที่หลายคนมองว่าตนเองและใบเฟิร์นจีบกันเล่นๆแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้สาวใบเฟิร์นได้บล็อกอินสตาแกรมของนิกกี้ไปแล้วโดยนิกกี้เผยว่าตอนนี้เขาบล็อกไอจีผมแล้วผมไม่รู้ทำไมไลน์ไปถามเขาบอกว่าไม่ต้องรู้แค่รับงานคู่กันก็พอไม่รู้โกรธอะไรอย่างไรก็ตามกระแสของนักแสดงสาวอย่างก้อยอรัชพรตอนนี้ถือว่าหลายคนเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันเพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้ทำ YouTube และต่างฝ่ายต่างเชิญไปออกช่องของตนเองด้วยเช่นกันซึ่งจากกระแสก้อยอรัชพรหนุ่มนิกกี้ก็รับแมนๆเลยว่าจีบก้อยจริงแต่ไม่รู้เขาจะยังไงผมก็ชิวๆไม่รีบครับสำหรับความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนั้นทางด้านของแจ็คแฟนฉันซึ่งสนิทกับทั้งคู่ก็ได้ออกมาเผยว่าประเด็นนิกกี้กับใบเฟิร์นที่ฝ่ายหญิงมีการบล็อกอินสตาแกรมทำให้ถูกจับตามองว่าทั้งคู่ทะเลาะกันหรือเปล่านั้นแจ็คยอมรับว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันจริงแต่ด้วยความที่แจ็คเป็นคนกลางจึงไม่อยากจะพูดอะไรมากและขอให้เวลาเป็นตัวเยียวยาดีกว่าแจ็ครู้ทุกอย่างแต่ก็ไม่กล้าพูดขอ save ตัวเองดีกว่าไม่อยากไปยุ่งอะไรกับใครคนเราไม่เหมือนกัน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณครับ